ผมจะเริ่มด้วยคำถามนี้นะครับ คุณเคยคิดไหมว่าอะไรคือสิ่งที่แยกคนธรรมดากับผู้นำที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ บางคนอาจตอบว่าเป็นเรื่องของความสามารถ บางคนอาจว่าเป็นโชคชะตา แต่ผมจะบอกคุณผู้ฟังว่าคำตอบที่แท้จริงคือ วินัย วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า Mad Dog หรือหมาบ้า แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับ เพราะเขาไม่ได้บ้าแบบที่คิด เขาคือ James mattis นายพลนาวิกโยธินสหรัฐ ที่มีวินัยเหล็กและความเฉียบขาดจนกลายเป็นตำนาน ฉายานี้เกิดจากสงครามอิรักปี 2003 โดยเฉพาะจากภารกิจที่เขานำกองพลนาวิกโยธินที่หนึ่งบุกเมืองฟาลูจาและรบอย่างดุเดือดเด็ดขาด ซึ่งสร้างความเกรงขามให้ทั้งฝ่ายศัตรูและเพื่อนร่วมรบ เขาเคยพูดกับผู้นำในอิรักว่า ผมมาพร้อมไมตรี แต่เตือนก่อนนะ ถ้าคุณเล่นไม่ซื่อลูกน้อง ผมจะฆ่าคุณก่อนที่คุณจะนึกเสียใจซะอีก Fuel for Life Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต คุณผู้ฟังครับ พอดแคสต์ตอนนี้จะเล่าเรื่องของชายผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้นำทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกา ชายที่เขียนหนังสือเป็นนักวิชาการ แต่กับนักรบเป็นที่เกรงขามของศัตรู และสิ่งสำคัญที่สุดเขาคือผู้นำที่ไม่เคยมีแผนถอย หลังจากฟังจบแล้ว คุณจะได้เรียนรู้ว่า วินัยและความเฉียบขาดแบบไหนที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ และที่สำคัญคุณจะเอาหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร วันนี้เราจะได้เจาะลึก 3 ประเด็นหลักครับ ประเด็นแรก เราจะมาดูต้นกำเนิดของนายพลแมตทิส ว่าเขาเริ่มต้นจากจุดไหน อะไรที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่มีวินัยเหล็กแบบนี้ ประเด็นที่ 2 เราจะมาดูจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขาที่ทำให้เขาค้นพบหลักการในการเป็นผู้นำที่แท้จริง และประเด็นสุดท้ายเราจะมาเรียนรู้ว่า ความเฉียบขาดและการตัดสินใจของเขาในสมรภูมิรบสอนอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับการเป็นผู้นำในยุคปัจจุบัน เรื่องราวของนายพลแมตทิสจะสอนเราว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการคือ หลักการที่เรียบง่าย แต่ปฏิบัติได้จริง และที่สำคัญต้องมีวินัยที่จะยึดมั่นในหลักการนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ฟังครับ เจมส์นอร์แมนแมตทิสเกิดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 1950 ในเมืองพูลแมน รัฐวอชิงตัน ถ้าใครคิดว่านายพลคนนี้เกิดมาในครอบครัวทหารคิดผิดแล้วนะครับ พ่อของเขาชื่อจอห์นเวสแมตทิส เป็นพ่อค้าขายของเก่า ส่วนแม่ชื่อลูซิล เป็นแค่แม่บ้านธรรมดา เขาเป็นลูกคนที่ 3 จาก 3 คน แต่สิ่งที่พิเศษของครอบครัวแมตทิสคือ บ้านเขาเต็มไปด้วยหนังสือ พ่อแม่ของเขาเป็นคนรักการอ่าน และปลูกฝังให้ลูกๆรักการเรียนรู้ตั้งแต่เด็กแมตทิส จึงเติบโตขึ้นมาท่ามกลางกองหนังสือที่บ้าน สิ่งที่น่าสนใจคือแมตทิสเด็กไม่ได้เป็นเด็กดีตลอด เขาเป็นเด็กที่ขี้สู้ชอบต่อสู้ และชอบเข้าข้างคนที่ถูกรังแกในโรงเรียนมัธยม เขาเล่นอเมริกันฟุตบอล เรสลิง และเป็นที่รู้จักในเรื่องความดุดัน แต่ที่บ้านแมตทิสเด็กคือหนอนหนังสือตัวจริง เขาอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ ปรัชญา และเรื่องเล่าจากสงคราม เขาหลงใหลในเรื่องราวของนักรบกรีกโบราณโรมัน และกลยุทธ์ของนโปเลียน วัยรุ่นของเขาไม่ได้ง่ายดายเลยครับ ครอบครัวไม่ได้มีฐานะดี พ่อแม่ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดู ลูกทั้ง 3 แมตทิสเยาวชนต้องทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนช่วยเหลือครอบครัว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาได้รับจากครอบครัวคือ วินัยและความรับผิดชอบ พ่อของเขาสอนว่า ถ้าจะทำอะไรให้ทำให้ดีที่สุด หรือไม่งั้นอย่าทำเลย แม่ของเขาสอนว่าความซื่อสัตย์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต หลังจบมัธยม ชีวิตของแมตทิสก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งแรก เขาได้รับทุนการศึกษาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเซ็นทรัลวอชิงตัน แต่แทนที่จะเรียนจบ เขากลับเลือกที่จะลาออกและสมัครเข้าร่วมนาวิกโยธิน คุณผู้ฟังครับ นี่คือจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจมาก ทำไมเด็กหนุ่มที่มีโอกาสเรียนจบมหาวิทยาลัยถึงเลือกที่จะเข้าไปในกองทัพ คำตอบอยู่ในใจของแมตทิสเองเขาบอกว่า ผมไม่ต้องการแค่เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เมื่อปี 1969 ตอนอายุได้ 19 ปี แมตทิสได้เข้าสู่ค่ายฝึกนาวิกโยธินที่เกาะปารีสไอแลนด์ในเซาท์แคโรไลนา ให้ผมบอกคุณผู้ฟังว่า การฝึกนาวิกโยธินอเมริกันนั้นไม่ใช่เรื่องเล่น มันคือการทดสอบขีดจำกัดของร่างกายและจิตใจอย่างสุดขั้ว เขาต้องตื่นตั้งแต่ตี 4ฝึกหนักจนดึก กิน นอนหายใจ ต้องเป็นไปตามคำสั่ง แต่สิ่งที่แมตทิสค้นพบในช่วงนี้คือ เขาไม่ได้แค่รอดมาได้ เขายังเติบโตขึ้น เขาค้นพบว่าตัวเองสามารถทำได้มากกว่าที่คิดไว้ เขาค้นพบว่าวินัยไม่ใช่การถูกบังคับ แต่เป็นการเลือกที่จะเป็นคนที่ดีที่สุดของตัวเอง การฝึกนาวิกโยธินสอนเขา 3 สิ่งสำคัญครับ อันดับแรกคือ honor หรือเกียรติยศ ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองต่อเพื่อน และต่อภารกิจ อันดับ 2 คือ courage หรือความกล้าหาญ ไม่ใช่การไม่กลัว แต่เป็นการทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะกลัว อันดับ 3 คือ commitment หรือความมุ่งมั่น การยึดมั่นในสิ่งที่เชื่อและไม่ยอมแพ้ หลังจากผ่านการฝึกแล้ว แมตทิสได้รับการแต่งตั้งยศเป็นร้อยตรีในปี 1972 และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่จะเปลี่ยนเขาจากเด็กหนุ่มธรรมดา เป็นหนึ่งในนายพลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกา ช่วงแรก ๆ ของการเป็นนายทหารหน้าใหม่ แมตทิสได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต นั่นคือการเป็นผู้นำไม่ใช่เรื่องของอำนาจ แต่เป็นเรื่องของการรับใช้ เขาเล่าว่า ครั้งแรกที่เขาได้คำสั่งให้ไปนำทหารออกฝึกในป่า เขาคิดว่าการเป็นผู้นำหมายถึงการสั่งการ แต่เมื่อเห็นทหารใต้บังคับบัญชาเหนื่อยล้าจากการเดินป่าที่หนักหน่วง เขาตัดสินใจแบกเป้ของทหารคนหนึ่งที่เหนื่อยที่สุดเอง คืนนั้นเขาเขียนในสมุดบันทึกว่า วันนี้ผมเรียนรู้ว่าผู้นำที่แท้จริงคือคนที่ยอมลำบากมากที่สุด เพื่อให้คนใต้บังคับบัญชาลำบากน้อยที่สุด นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในความคิดของแมตทิส เขาเริ่มเข้าใจว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้มาจากการข่มคน แต่มาจากการยกคนอื่นขึ้น ในช่วงต้นอาชีพ เขายังคงศึกษาหาความรู้อย่างไม่หยุดหย่อน เขาอ่านหนังสือทุกวัน เขาศึกษาประวัติศาสตร์การทำสงครามของทุกยุคทุกสมัย จากสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปจนถึงสงครามเวียดนาม สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากนายทหารคนอื่นคือ เขาไม่ได้แค่เรียนรู้เทคนิคการสู้รบ เขายังเรียนรู้เรื่องของการเป็นมนุษย์ เขาอ่านปรัชญาวรรณกรรมและจิตวิทยา เขาเชื่อว่าการเป็นนักรบที่ดีต้องเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ ทั้งในตัวเองและในศัตรู คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้เราจะมาถึงช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเรื่องราว การที่แมตทิสจากนายทหารหน้าใหม่ กลายเป็นหนึ่งในนายพลที่น่าเกรงขามที่สุดของโลก เหตุการณ์แรกที่ทำให้แมตทิสได้ชื่อว่าเป็นผู้นำที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้นในช่วงปี 1990 ขณะที่เขาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองพันนาวิกโยธิน มีเหตุการณ์หนึ่งที่เขาต้องนำทหารไปปฏิบัติการในพื้นที่อันตราย เขาพบว่าผู้บังคับบัญชาคนหนึ่ง มีพฤติกรรมที่อาจทำให้ทหารใต้บังคับบัญชาตกอยู่ในอันตราย เพราะความประมาทและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน คุณรู้ไหมครับว่าแมตทิสทำยังไง เขาตัดสินใจปลดผู้บังคับบัญชาคนนั้นออกจากตำแหน่งทันที ท่ามกลางสมรภูมิ ต่อหน้าทหารคนอื่น การกระทำนี้ทำให้ทุกคนตกใจ เพราะไม่เคยมีใครกล้าทำแบบนี้มาก่อน แต่แมตทิสกล่าวประโยคที่กลายเป็นตำนานว่า ผมไม่สนใจตำแหน่งยศหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่ผมสนใจแค่ว่าใครจะดูแลลูกน้องของผมให้ปลอดภัยและกลับบ้านได้ นี่คือการเกิดขึ้นของหลักการสำคัญที่สุดของแมตทิส ผู้นำต้องเลือกระหว่างการเป็นที่รักกับการทำสิ่งที่ถูกต้อง และผู้นำที่แท้จริงจะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ จากเหตุการณ์นี้ ชื่อเสียงของแมตทิสในฐานะผู้นำที่เฉียบขาด และไม่ยอมประนีประนอมได้แพร่กระจายไปทั่วกองทัพ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เขาได้ชื่อว่า Mad Dog จริง ๆ เริ่มเกิดขึ้นในสงครามอัฟกานิสถานปี 2001 ขณะที่แมตทิสเป็นผู้บัญชาการมารีน เขาได้รับภารกิจให้เข้าไปล่าตัวผู้นำตอลิบาน ในภารกิจที่ทุกคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเป็นการต่อสู้ในดินแดนที่ศัตรูรู้จักดีกว่า และมีจำนวนมากกว่า แต่แมตทิสมีแผนที่แปลกแตกต่าง แทนที่จะใช้กำลังมากเข้าโจมตี เขาเลือกใช้กำลังน้อยเคลื่อนที่เร็ว และที่สำคัญเขาเข้าไปอยู่ในแนวหน้าพร้อมกับทหาร คุณผู้ฟังครับลองจินตนาการดูนายพลระดับสูงคนหนึ่ง ยอมเสี่ยงชีวิตเข้าไปสู้รบในแนวหน้า ไม่ใช่เพราะความบ้าคลั่ง แต่เพราะเขาเชื่อว่า ผู้นำที่ไม่ยอมเสี่ยงกับลูกน้องไม่สมควร เรียกตัวเองว่าผู้นำผลของการปฏิบัติการครั้งนี้คือ ความสำเร็จที่น่าทึ่ง พวกเขาสามารถบรรลุภารกิจได้โดยมีผู้เสียชีวิตน้อยที่สุด และที่สำคัญ ขวัญกำลังใจของทหารอยู่ในระดับสูงสุด หลังจากนั้น เมื่อถูกถามว่าทำไมถึงกล้านำกำลังน้อยไปสู้กับศัตรูกำลังมาก แมตทิสตอบว่า ผมไม่ได้นำกำลังน้อย ผมนำนาวิกโยธินที่ฝึกฝนมาดี มีขวัญกำลังใจสูงและเชื่อมั่นในผู้นำ นั่นคือกำลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเลขใด ๆ นี่คือช่วงเวลาที่แมตทิสกลายเป็นตำนาน ไม่ใช่เพราะเขาดุดัน แต่เพราะเขาเป็นผู้นำที่ทหารเต็มใจจะติดตาม แม้จะเข้าไปในนรกก็ตาม ความเชื่อมั่นในใจทหารสำคัญ ยิ่งกว่าปืนทุกกระบอกในสนามรบ และแม้ว่าเหตุการณ์ในอัฟกานิสถานครั้งนั้น จะไม่ใช่จุดที่เขาได้รับฉายาแมดด็อกโดยตรง แต่มันเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่เขายึดมั่นมาตลอดชีวิต ผู้นำต้องอยู่ข้างหน้าลูกน้อง ไม่ใช่ยืนอยู่ข้างหลัง แล้วคอยออกคำสั่งอย่างเดียว ถ้าคุณกล้าก่อน ทหารจะกล้าตาม คุณผู้ฟังครับแมตติสไม่ได้กลายเป็นตำนานเพราะเขาดุดัน แต่เพราะเขากล้าในวันที่ทุกคนลังเล เขานำในวันที่ใครหลายคนอยากรอ และเขารับผิดชอบทุกคำสั่งของตัวเอง นี่แหละครับ คือพลังของผู้นำที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ในสนามรบ แต่ในทุกสนามของชีวิต คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวของนายพลแมตทิสมาแล้ว ตอนนี้ผมอยากจะมาวิเคราะห์ให้ดูว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้ ปัจจัยแรกที่ทำให้แมตทิสประสบความสำเร็จ คือการผสมผสานระหว่างความรู้ กับการปฏิบัติ คุณผู้ฟังครับ คนเก่งมีเยอะ คนที่มีประสบการณ์ก็มีเยอะ แต่คนที่ทั้งเก่งและมีประสบการณ์นี่แหละที่หายาก แมตทิสไม่ได้แค่เป็นนักรบที่ดุดัน เขายังเป็นนักคิดที่ลึกซึ้ง เขาอ่านหนังสือวันละหลายชั่วโมง ศึกษาประวัติศาสตร์ปรัชญาและกลยุทธ์จากทุกยุคสมัย แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ เขานำความรู้เหล่านี้ไปทดสอบในสนามจริง เขาไม่ได้นั่งอ่านหนังสือในห้องแอร์แล้วมานั่งสอนคนอื่น เขาลงไปสู้รบเอง เขาเสี่ยงชีวิตเอง นี่คือสิ่งที่ทำให้คำพูดของเขามีน้ำหนัก เพราะเขาพูดจากประสบการณ์จริง ไม่ใช่ทฤษฎีในหนังสือ ปัจจัยที่ 2 คือความสามารถในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด คุณผู้ฟังครับ ในโลกที่เราอยู่ตอนนี้ เราถูกหลอมรอมด้วยข้อมูลข่าวสารมากมาย จนบางครั้งเราไม่รู้จะเลือกยังไง จะตัดสินใจยังไง แต่แมตทิสสอนเราว่า ข้อมูลบวกกับความเชื่อมั่นเท่ากับการตัดสินใจที่ดี เขาไม่เคยรอให้มีข้อมูลครบ 100%เพราะรู้ว่าในโลกจริง เราไม่มีเวลาและข้อมูลที่สมบูรณ์แบบ สิ่งที่เขาทำคือ รวบรวมข้อมูลเท่าที่มี วิเคราะห์อย่างรวดเร็ว แล้วตัดสินใจอย่างเด็ดขาด และที่สำคัญรับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้น เขาเคยพูดว่า ผู้นำที่ดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยผิดพลาด แต่เป็นคนที่กล้าตัดสินใจและกล้ารับผิดชอบเมื่อผิดพลาด ปัจจัยที่ 3 คือ การมีหลักการที่ชัดเจน และไม่ยอมประนีประนอม คุณผู้ฟังครับ ในสังคมปัจจุบันเราถูกสอนให้ยืดหยุ่น ให้ปรับตัวให้ประนีประนอม แต่แมตทิสสอนเราว่ามีบางสิ่งที่เราต้องไม่ยอมประนีประนอม นั่นคือหลักการพื้นฐานที่เราเชื่อ เขามีหลักการ 3 ข้อที่ไม่เคยผ่อนปรน ความซื่อสัตย์ต่อภารกิจ ความรับผิดชอบต่อลูกน้อง ความกล้าหาญในการทำสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อเขาเห็นผู้บังคับบัญชาทำงานไม่ถึงมาตรฐาน เขาไม่ลังเล เขาปลดทันที แม้จะอยู่กลางสมรภูมิก็ตาม นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า วินัยเหล็ก ไม่ใช่การดื้อรั้น แต่เป็นการยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง จิตวิทยาเบื้องหลังความสำเร็จของแมตทิส คุณผู้ฟังครับ ถ้าเราดูลึกลงไปในจิตใจของแมตทิส เราจะพบว่า เขามี growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งพอแล้ว เขาเรียนรู้ตลอดเวลา จากหนังสือ จากประสบการณ์ จากความผิดพลาด และที่สำคัญจากคนรอบข้างเขาเคยพูดว่าทหารเก่งที่สุดคือครูที่ดีที่สุดของผม สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ได้ใช้ตำแหน่งหรือยศมาปิดกั้นการเรียนรู้ เขาเปิดใจรับฟังทุกคน เรียนรู้จากทุกสถานการณ์ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ เขามี servant leadership หรือภาวะผู้นำแบบการรับใช้ เขาไม่คิดว่าการเป็นผู้นำคือการมีอำนาจเหนือคนอื่น แต่คิดว่าเป็นการรับผิดชอบต่อคนอื่น เขาเคยพูดว่าตำแหน่งผู้นำไม่ได้มาเพื่อให้เราใช้ แต่มาเพื่อให้เราพิทักษ์รักษา ความผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง จากบทเรียนของแมตทิส คุณผู้ฟังครับ จากเรื่องราวของแมตทิส เราเรียนรู้ได้ว่ามีข้อผิดพลาดหลายอย่างที่เราควรหลีกเลี่ยง ข้อผิดพลาดแรกคือ การนั่งรอให้สมบูรณ์แบบ หลายคนชอบรอจนกว่าจะมีข้อมูลครบถ้วน รอจนกว่าจะมั่นใจ 100%รอจนกว่าจะพร้อม แต่แมตทิสสอนเราว่าในโลกจริงไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ เราต้องเรียนรู้ที่จะตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน เขาเคยพูดว่า แผนที่สมบูรณ์แบบที่มาช้า แย่กว่าแผนที่ดีพอที่มาทันเวลา ข้อผิดพลาดที่ 2 คือ การหลีกเลี่ยงความยากลำบาก ในยุคปัจจุบัน เราถูกสอนให้ตามหาวิธีง่าย ๆ ทางลัดสูตรสำเร็จ แต่แมตทิสสอนเราว่าความยิ่งใหญ่เกิดจากการยอมรับความยากลำบากไม่ใช่หลีกเลี่ยง เขาอาจจะเป็นนายพล แต่เขายังคงออกกำลังกายหนักทุกวัน เขายังคงอ่านหนังสือทุกคืน เขายังคงฝึกซ้อมการใช้อาวุธ เขาเชื่อว่าวินัยในสิ่งเล็กๆ จะนำไปสู่ความสำเร็จในสิ่งใหญ่ ๆ ข้อผิดพลาดที่ 3 คือ การไม่กล้ารับความรับผิดชอบ ในโลกที่เต็มไปด้วยการชี้โทษ การหาข้อแก้ตัว การผลักความผิดให้คนอื่น แมตทิสสอนเราว่า ผู้นำที่แท้จริงต้องกล้ารับผิดชอบทั้งเมื่อสำเร็จและเมื่อล้มเหลว เขาเคยพูดว่า เมื่อทีมสำเร็จให้เครดิตกับทีม เมื่อทีมล้มเหลว รับผิดชอบด้วยตัวเอง คุณผู้ฟังครับ เรามาถึงจุดสิ้นสุดของเรื่องราวแล้ว วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากชีวิตของนายพล James Mattis ชายผู้ที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะยศถาบรรดาศักดิ์แต่ยิ่งใหญ่เพราะวินัย ความกล้าและความรับผิดชอบที่เขาถือมั่นทุกวันของชีวิต ประเด็นแรกที่เราได้เรียนรู้คือ วินัยเหล็กไม่ได้หมายถึงการเป็นคนดุดัน แต่หมายถึงการมีหลักการที่ชัดเจนและไม่ยอมประนีประนอม เขาสอนเราว่ามีบางสิ่งในชีวิตที่เราต้องยืนหยัดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่นคือ ความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบ และความกล้าหาญที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง ประเด็นที่ 2 คือการผสมผสานระหว่างความรู้กับการปฏิบัติแมตทิสไม่ได้แค่เป็นนักรบ เขายังเป็นนักปราชญ์เขาอ่านหนังสือศึกษาประวัติศาสตร์ แต่เขาไม่ได้หยุดแค่นั้น เขานำความรู้ไปทดสอบในสนามจริง นี่คือสิ่งที่ทำให้ภาวะผู้นำของเขามีความแข็งแกร่งและน่าเชื่อถือ ประเด็นที่ 3 คือการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เขาสอนเราว่าข้อมูลบวกความเชื่อมั่นเท่ากับการตัดสินใจที่ดี เราไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะในโลกจริงไม่มีความสมบูรณ์แบบ และประเด็นสุดท้ายคือภาวะผู้นำแบบการรับใช้ เขาแสดงให้เราเห็นว่า ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้มาเพื่อใช้อำนาจ แต่มาเพื่อรับใช้ มาเพื่อดูแลคนที่เรารับผิดชอบ และยอมเสียสละเพื่อพวกเขา คุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในการทำงาน การทำธุรกิจ หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัว ผมมั่นใจว่าคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เมื่อคุณมีหลักการที่ชัดเจน คนรอบข้างจะเริ่มเชื่อถือและยอมรับคุณ เมื่อคุณกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดขาด คุณจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้เร็วกว่าคนอื่น เมื่อคุณมีใจรับใช้ คนอื่นจะเต็มใจติดตามคุณ แต่ที่สำคัญที่สุด คุณจะกลายเป็นคนที่ตัวคุณเองภาคภูมิใจ คนที่สามารถมองตัวเองในกระจกได้อย่างมั่นใจ คุณผู้ฟังครับ ผมมี The Mattis Challenge มาฝากทุกคน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ให้คุณเลือกหลักการ 3 ข้อที่คุณจะไม่ยอมประนีประนอม เขียนมันลงในกระดาษ แปะไว้ที่โต๊ะทำงาน ไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือใส่ไว้ในมือถือ และทุกครั้งที่คุณต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยาก ให้คุณถามตัวเองว่านายพลแมตทิสจะทำยังไงในสถานการณ์นี้ ประเด็นที่ 2 ให้คุณเริ่มอ่านหนังสือวันละ 30 นาที เหมือนแมตทิสไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือสงคราม แค่หนังสือที่จะช่วยให้คุณเป็นผู้นำที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ ชีวประวัติของผู้นำ หรือปรัชญาการดำเนินชีวิต ประเด็นที่ 3 เริ่มฝึกการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เมื่อมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจให้ตัวเองเวลา 24 ชั่วโมงในการรวบรวมข้อมูล หลังจากนั้นตัดสินใจทันที และรับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากได้ฟังเรื่องราวของนายพลแมตทิสแล้ว คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต อะไรคือหลักการ 3 ข้อที่คุณจะไม่ยอมประนีประนอม คุณจะเริ่มอ่านหนังสือเล่มไหนก่อน สถานการณ์ใดในชีวิตคุณที่ต้องการความกล้าหาญในการตัดสินใจมากขึ้น มาแชร์กันในคอมเมนต์ เพราะการได้เล่าและฟังประสบการณ์ของคนอื่น จะช่วยให้เราทุกคนเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เรียนรู้จากชีวิตของนายพล James Mattis ชายผู้ที่แสดงให้เราเห็นว่า วินัยเหล็กและความเฉียบขาดไม่ได้มาจากความดุดัน แต่มาจากหลักการที่ชัดเจน การเรียนรู้อย่างไม่หยุดหย่อน และใจที่รับใช้จำไว้นะครับ ผู้นำไม่ได้เกิดมา แต่ผู้นำถูกสร้างขึ้นมา และที่สำคัญผู้นำสร้างตัวเองขึ้นมาทุกวัน ถ้าคุณชื่นชอบพอดแคสต์ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่ต้องการเป็นผู้นำที่ดีขึ้นฟังด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขและจำไว้เสมอ วินัยในสิ่งเล็กนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ในสิ่งใหญ่ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ